ที่ผ่านมาแรงงานทำงานบ้านไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแรงงาน จึงไม่ได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ตามกฎหมายแรงงานเท่าเทียมกับแรงงานกลุ่มอื่นๆ นอกจากนั้นลูกจ้างทำงานบ้านส่วนมากยังเป็นแรงงานหญิงทำงานอยู่ในบ้านนายจ้าง จึงมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกล่วงละเมิดทั้งทางร่างกาย จิตใจและทางเพศ ปัจจุบันประเทศไทยมีกฎกระทรวงฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นกฎหมายหลักในการคุ้มครองลูกจ้างทำงานบ้าน ซึ่งนายจ้างทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม แต่ที่ผ่านมากฎหมายฉบับนี้ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่นายจ้างและลูกจ้าง ทำให้ลูกจ้างทำงานบ้านในประเทศไทยส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้ลูกจ้างทำงานบ้านได้รับสิทธิสวัสดิการอย่างเป็นธรรมและมีคุณภาพชีวิตที่ดี กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน สภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทย คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เครือข่ายลูกจ้างทำงานบ้านในประเทศไทย มูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพ และภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันพัฒนาจรรยาบรรณการจ้างลูกจ้างทำงานบ้านในประเทศไทยขึ้น เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกจ้างทำงานบ้าน รวมทั้งยกระดับการจ้างลูกจ้างทำงานบ้านในประเทศไทยต่อไป
ในเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยนะครับก่อนอื่น เราก็ต้องทราบโดยทั่วไปเนาะว่ามัน ไม่ใช่กฎหมาย แต่ว่ามันเป็นแนวปฏิบัติที่ทั้งฝ่ายนายจ้างและลูกจ้างจะพึงกระทำต่อกัน ในเรื่องการทำงานบ้านเนี่ยความสำคัญเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะเพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลามากกว่าในภาคธุรกิจเสียอีกนะครับ ช่วยให้ความสัมพันธ์ ในในบ้านเนี่ยนะครับก็ มีความสงบสุข นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังช่วย ทำให้นายจ้างได้เข้าใจนะครับถึงภาระหน้าที่ที่จะต้อง กระทำต่อลูกจ้างในเวลาเดียวกัน เราก็มีการกระตุ้นเตือน ฝ่ายลูกจ้างด้วยเนาะว่าลูกจ้างเองเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ต้องทำด้วยเหมือนกันผมว่าเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายนะครับนายจ้างก็จะได้รับความสบายใจจากการจ้างงาน ผู้ทำงานบ้าน ในเวลาเดียวกันผู้ทำงานบ้านก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็ได้ในสิ่งที่ต้องการ นะครับเพราะว่าเราได้นำ ส่วนที่จะต้องคุ้มครองตามกฎหมาย คุ้มครองคนทำงานบ้านซึ่งเรามีกฎหมายอยู่นะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันเราก็เพิ่มเติมสิ่งที่ควรกระทำเข้าไปอย่างเช่นควรมีสัญญาจ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ลีจะบอกอย่างนี้นะคะว่าจรรยาบรรณตัวเนี้ยมันอยู่ในสัญญาจ้างของลีอยู่แล้วเนาะคือลีมีสัญญาจ้างกับเจ้านายนะคะแล้วก็ไอ้จรรยาบรรณที่เราเรียนกันมาในในกลุ่มลูกจ้างทำงานบ้านเนี่ยมันได้แทบจะทุกข้อที่ใส่ในสัญญาของลีก็คือชั่วโมงการทำงานการหยุดคือเจ้านายเขาจะเขียนมาทุกอย่างเลยค่ะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้ตรงไหนบ้างมันไม่ใช่เป็นธรรมเฉพาะเขาอย่างเดียวมันเป็นธรรมที่เราด้วยเพราะว่า ตอนที่เราไปสมัครงานเขาก็ให้เราดูสัญญาว่าคุณโอเคไหมถ้าคุณไม่โอเคคุณจะให้ แก้ตรงไหนฉันยินดีที่จะแก้ให้พอเราทำงานไปกับเขาได้สักพักหนึ่งอ่ะเขารู้สึก happy ในสิ่งที่เราตอบคือเรา มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะงานเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปัญหา
ในฐานะที่เป็นแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานในประเทศไทย ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ จรรยาบรรณเนี่ยคือมันจะช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ พูดตามตรงเนาะคือเรามาจากประเทศของเราเราไม่เคยเรียนรู้กฎหมายในประเทศของเราด้วยแล้วเรามาข้ามข้ามประเทศมาอย่างเนี้ยคือยิ่งเราไม่รู้ภาษาเราไม่รู้กฎหมายเรื่องกฎหมายไม่ต้องพูดถึงแต่ภาษายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นพอ ถ้ามีจรรยาบรรณตรงนี้เนี่ย มันก็จะดีไม่ใช่ดีอ่ะคือดีประเสริฐสำหรับลูกจ้างทำงานบ้านที่เป็นข้ามชาติเลยอะค่ะในบ้านของเขาอ่ะคือคือเป็นบ้านของนายจ้างอ่ะเป็นเป็นโลกของเราเนาะซึ่ง มันก็มี คนรักของนายจ้างลูกๆของนายจ้างที่เราดูแลเรารัก เราดูแลลูกของนายจ้าง สมมุติถ้าเราไม่มีอ่ะในฐานะที่เป็นลูกจ้างทำงานบ้านอ่ะถ้าเราไม่มีจรรยาบรรณตรงนี้เนี่ยก็จะไปด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้น จรรยาบรรณตรงนี้ สำคัญ กับลูกจ้างทำงานบ้านและนายจ้าง พอๆกันนะคะ
สำหรับประเด็นเรื่องของจรรยาบรรณของนายจ้างกับลูกจ้าง ที่ทำงานบ้านเนี่ยนะครับจริงๆก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง ฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายลูกจ้างที่ร่วมกันในการที่จะกำหนด จรรยาบรรณหรือแนวปฏิบัติต่อกันนะฮะซึ่งแนวปฏิบัตินี้จริงๆส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น จริยธรรมนะครับเป็นจรรยาบรรณที่เป็นข้อพึงปฏิบัติที่ดีต่อกันระหว่าง ฝ่ายนายจ้างกับลูกจ้างในการที่จะ ส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพ ชีวิตของลูกจ้าง ผมคิดว่าการที่ทั้ง ทั้งทุกฝ่ายเนี่ยนะครับได้ มีการตั้งจรรยาบรรณในการปฏิบัติต่อกันในเรื่องของลูกจ้างที่ทำงานบ้านนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นการยกระดับการทำงานของลูกจ้างทำงานบ้านแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นการพัฒนา คุณภาพชีวิตของลูกจ้างนะครับซึ่ง ผมคิดว่าในส่วนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับก็เห็นสอดคล้องนะครับในส่วนของจรรยาบรรณ ที่ ที่ทั้งสองฝ่ายหรือว่าทุกฝ่ายได้ร่วมกัน คิดแล้วก็กำหนดเป็นแนวจรรยาบรรณที่จะปฏิบัติต่อกัน